อันนาเมื่อกี้อันนาเล่าให้ฟังหน่อยสิเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ
น่าจะดู iPad ใช่ปะ
อ่า
แล้วแล้วแป๊บหนึ่งอ่ะ ทุกคนก็จะ <laughs> ทำได้อยู่ใน iPad เลยก็ปิด iPad
Brown sugar สองตายเอาด้วยใช่ไหม
ครับ
แทนเอาอะไรอ่ะ แทนไม่เอา
เหมือนกัน
สามอันนาเอาอะไรคะ
กินแต่อะไรกันก็ไม่รู้
พี่แค่ไม่เติมปากมาเดี๋ยวก็มาบ่นไกลอีกเนี่ย
ไม่ไม่กายต้องเติมให้พี่
นั่นเนี่ย
CapCut มันได้ค่ะ แค่เฟรมนี้เลยเฟรมเดียว
ก็ งั้นก็เติมให้ทุกคนเลยอะเด็
ใช่
ก่อนไหนวะ
อุ้ยทำไมโกรธกันอีกแล้วเหรอ
คนสวยก่อนไหน
งอนตั้งแต่ไม่เติมเกมมีอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นอนอะไรไม่ได้ได้เลย
ไม่ได้ได้อะไร
สามวันแล้วสามวันไอจำไว้แล้วนะ
อืม ช่วยมันก่อนนะแพมดีกว่า
ไอจำไว้
ก็นะแบบไม่ว่าง
ไอจำไว้นะพี่แค่มาดูนี่กับมาหน่อย
อืมเอาเป็นงอนนะ
อุ้ยยูมีแล้วเหอะอันเนี้ยโอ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 ้ย
หลานสาว
อะไร
โอ้ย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 
ไม่ใช่
ร้านชอบติดมาแล้วเหรอ
เหม็นเลย
ไม่
ไม่เหม็นเลยหอมมาก
โอ้
อะไร เอานะลงเอานะลงได้โปรดได้โปรด
ตอนเด็กๆนะน่ารัก
สองปีที่แล้วนะรักยัง
อะไรนักหนาเนี่ย ไปทำงานบ้างนะคะ บาสไม่มีตังค์เลยเหรอไอ้เจ๊เปิดเป็นเงินสดจะไม่เจ๊เครียดเป็นอดอดอะ
มีเหรียญอ่ะ
แต่ป่านไม่มีเงินสดให้เจ๊เลยเหรอ ไม่มีใครมาจ่ายเงินสดเลยเหรอ
ถามว่าหนูมีเงินไหม
ไม่หมายถึงว่าในร้านอะไม่ไม่เขาไม่มาจ่ายเงินสดมันเลยเหรอ
อ๋อมี
เอ้า
มี
พี่ให้แค่สองพัน เอาไปเยอะก็ใช้เยอะ
เอาไปห้าพันก็ได้อะ
ห้าพันไม่ต้องเอาไปสองพันพอ
ไม่เติมน้ำมันด้วยไม่มีน้ำมันเลยจ้า
น้ำมันก็เติมให้แล้ว โอนเข้าไปเอาไม่ต้องพกเงินสด
ไปไหนมาไหนนี่เอาแต่รถกูออกเวลากูเติมแล้วต้องมีการเขียนว่าเจ้เบิกอ่า
เอารถกูออกเลยอะอยากเอารถกูไปเอง
เอารถบัสไปได้ไหมล่ะ
ได้
มีน้ำมันปะ
เคยบ่นไหมล่ะ
มีน้ำมันไหม
มีตลอด
ไม่ต่อไปเจ๊จะขับเบนซ์แล้วไง
อ่ะ
เสร็จแล้ว
เบิกเงินด้วยดิ
นั่นไงพี่แทนเจ๊จะเบิกเงินหนึ่งสิ
เขาจะขับเบนซ์แล้วพี่บัส
เจ๊
ให้บัสเปิดทางให้น้องให้เบิกเงินแล้วก็เงินในธนาคารที่บัสเบิกออกหมดแล้วแทนจะเบิกเท่าไหร่
ยังไม่หมด
ดูหน้าหน้าแทนเสีย
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่บาถามก่อนลงรถเองนะ
ใช่ก็อ่ะเมื่อกี้ไม่รู้เหรอเมื่อกี้ไม่รู้เหรอว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ
เองก็ถาม เขาเรียกกักตุนกักตุนสู่อนาคต
แทนเงินเดือนนี้เดือนนี้แทนหมดแล้วนะ
ก็ปาดออกมา เจ้
พี่ย่าทำหล่น
จ้ะ ไปแล้ว
ใช้รู้จักประหยัดประหยัดเลยนะ
บอกใครพี่ว่าบอกใคร
บอกใคร
บอกเจ้ไง
เย้
เจ้ไง ผมสั่งมาแป๊บนึง
นี่
รอนะ
That's all, folks.